เรามาเช็คดูว่า เราได้ยกระดับ จิตของเราเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านหรือยังคะทำไมต้องทุกด้านใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราโฟกัสไปจุดใดจุดหนึ่งเหมือนว่าเราโฟกัสในเรื่องของเงินอย่างเดียวใช่ไหมเราชีวิตของเราอ่ะมีเงินมากมายชีวิตไม่มีความสุขเอาไหมล่ะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้ง เงินทองมากมาย มีความรักมีสุขภาพที่ดีส่งผลถึงความสุขที่แท้จริงแล้วเราก็ต้องเช็คดูว่า เราได้ไปถึงไหนแล้ว เรายังรู้สึกเหมือนมีความแบบจู้จี้ขี้บ่นสารพัดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราก็บ่นนั่นบ่นนี่บ่นให้ลูกให้หลานให้คนใกล้ตัวของเราหรือเราอาจจะไปทำงานอาจจะบ่นในเรื่องของการทำงานหรืออะไรสารพัดเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ให้บ่นนะคือพูดแต่ว่ามันอย่าแบบ ให้มันแบบเยอะไปอะไรแบบนั้นให้มันพอดี เนี่ยก็คือเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองว่าจุดไหนที่เราจะบ่นหรือไม่บ่น นะเราต้องฝึกตัวเอง คือพอเราจะเริ่มรู้สึกหงุดหงิดบ่นแล้วเราก็พยายาม ควบคุมสติตัวเองไว้นะฝึกบ่อยๆซ้ำๆมันก็จะกลายเป็นความเคยชินที่เรารู้สึกว่ากลายเป็นเรื่อง ธรรมดาปกติ แล้วหมอภาเคยไปเรียนในคอร์สหนึ่งที่บอกว่าให้เอาจิตของเราไปใส่จิตของเขาเหมือนฉันเป็นเธอเธอเป็นฉัน เราจะรู้ถึงสภาวะจิตของอีกคนหนึ่งว่าเพราะความไม่รู้ของเขา เขา ถึงต้องกระทำแบบนั้น และเราก็จะรู้สึกถึงการเข้าใจในเรื่องของหลักธรรมชาติได้ว่า ในเมื่อเขาไม่รู้เราไปบ่นเขาก็แค่นั้นแต่เราก็จะมีวิธีในการบอกว่ากล่าวตักเตือนเขาในสิ่งที่ เขาจะรับรู้ตัวของเขาเอง การบ่นมากๆพร่ำเพื่ออะไรเกินไปเหมือนว่าเรา ใช่ไหม เอาสิ่งที่ไม่ดีอะนะใส่ตัวเองไหมล่ะ และมันจะเป็นมวลพลัง ที่มันหนักและมันเป็นมวลพอนานๆมันก็จะหนานแน่นมากขึ้นสะสมและสิ่งเหล่านี้เราก็จะเกิดความทุกข์ภายในใจที่มันจะแก้ยาก นะเพราะฉะนั้น ฝึกนะคะในการ พูดน้อยๆฟังเยอะๆดีกว่าค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ในเรื่องของความรักนำพาในการใช้ชีวิตนะเหมือนต้นไม้เราดูแลมันเราก็ดูแลด้วยความรักถ้าเราดูแลอะไรด้วยความรักเราก็จะไม่บ่นเราจะรู้สึกมีความสุขใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเติมความรักเยอะๆและใช้ความบริสุทธิ์จริงๆจากใจของเราเนี่ยค่ะ ในสิ่งนั้นๆ นะและอีกอย่างนึงคือ ตามที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกว่าการใช้ชีวิตของเราคือให้ใช้ในเรื่องของความเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา สิ่งเหล่านี้ก็คือมวลพลังความรักที่ ท่านนำมาใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลักคิดง่ายๆคือ ลองใช้ คำพูดที่แบบรู้สึกหงุดหงิดขี้บ่นอะไรให้น้อยลง เราก็จะฝึกจิตของเราไปได้ระดับหนึ่งแล้ว ฝึกต่อไปนะคะ แล้วคุณจะพบความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิตของคุณ ที่แท้จริงและจะรู้จักชีวิตที่แท้จริง นี่แหละคือชีวิต และพบกันนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย